สวัสดีค่ะดิฉันนะคะอัญชิสาสิริสัมพันธ์นะคะแนนเป็น Account Manager นะคะ eBay ประเทศไทยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้รับมอบหมายนะคะให้มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ CBT Seller Dashboard นะคะซึ่งเป็นนโยบายหนึ่งที่สำคัญที่ท่านจะต้องหมั่นนะคะเข้ามาตรวจเช็คทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันพุธเพื่อที่ท่านจะสามารถปรับปรุงร้าน ปรับปรุง listing ได้ทันต่อนโยบายนะคะที่ eBay มี CBT Seller Dashboard เนี่ย ก็จะมีหลาย policy ด้วยกันนะคะ ในที่นี้อยู่ประมาณ 5 policy นะคะ แต่ที่เราจะไฮไลท์เนี่ยก็คือ Southeast Asia Service Matrix นะคะ เดี๋ยวจะไปบอกอีกครั้งว่ามันคืออะไรนะคะ อันที่ 2 เป็นเรื่องของ Speed Pack Policy นะคะ หรืออันที่ 3 เป็น Warehouse Service Standard อันที่ 4 Global Selling Performance อันที่ 5 เป็นเรื่องของ Sales and Marketing Events นะคะ ก็หากใครที่เข้ามาที่หน้า CBT Seller Dashboard ตรงนี้ก็จะเจอกับ 5 topic ตรงนี้นะคะ โดยวิธีการเข้าไปเนี่ย ก็ให้พิมพ์คำว่า dashboard.ebay.com.sg นะคะ แล้วก็ login account ของท่านเข้าไปนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าดิฉันจะไฮไลท์เรื่องของ Southeast Asia Service Matrix หรือว่า SEA Service Matrix นะคะ ก็คือนโยบายด้านมาตรฐานสินค้าและการจัดส่ง โดย C Service Matrix เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 เรื่องสำคัญ คือ 1 เรื่องของอัตราสินค้า ย้ำว่าคืออัตราสินค้านะคะ ที่ไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ซื้อ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ unsatisfactory item rate นะคะ รอบการประเมินเนี่ยอยู่ที่ 8 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ อย่างที่ 2 เป็นเรื่องของอัตราการจัดส่ง ย้ำว่าคืออัตราการจัดส่งนะคะ ที่ไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ซื้อ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ unsatisfactory delivery rate นะคะ อันนี้รอบการประเมินเนี่ยอยู่ที่ 12 สัปดาห์นะคะ ถ้าท่านคลิกเข้าไปที่ CBT Dashboard เนี่ย ท่านก็จะเจอ C Suite Matrix ตรงนี้เนี่ย อยู่อันดับต้นๆเลยนะคะ 1 2 ตรงนี้นะคะ ซึ่งที่เราอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาหมั่นตรวจ Southeast Asia Service Matrix เนี่ยทุกวันพุธหลังบ่ายโมงเนี่ย เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าหากว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานสินค้าและการจัดส่งตรงนี้อาจจะทำให้ท่านเนี่ยถูกลดเรื่องของ selling limit ได้นะคะ แย่กว่านั้นเนี่ยก็คืออาจจะถูกจำกัดการขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันพุธหลังบ่าย2เนี่ยท่านมีนัดนะคะ ท่านมีนัดกับเรา dashboard.ebay.com.sg นะคะจำให้ขึ้นใจว่าท่านมีนัดทุกวันพุธหลังบ่าย2นะคะ ค่ะต่อมานะคะC Metrics เนี่ยวัดจากอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกมาดูเรื่องของ unsatisfactory item rate หรืออัตราสินค้าที่ไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ซื้อนะคะ โดยคำนวณจากปริมาณของธุรกรรมนะคะ ที่มีปัญหาด้านสินค้าในข้อใดข้อหนึ่งดังนี้นะคะ อันแรกก็คือผู้ซื้อ เปิดสินค้านะคะไม่ตรงตามที่บรรยายหรือ case item not as described นะคะ หรือผู้ซื้อคืนสินค้านะคะ โดยให้เหตุผลในการคืนว่าสินค้าไม่ตรงตามคำบรรยาย หรือ item not as described หรือผู้ขายเปิด ให้เหตุผลว่าที่ยกเลิก การขายเนื่องจาก out of stock cancellation นะคะ คือผู้ขายไม่จัดส่ง แต่ว่าคืนเงินให้กับผู้ค้าโดยที่ผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้ขอนะคะ หรือผู้ซื้อให้ detail seller rating หรือ DSR เนี่ยเพียงแค่ 1-3 ดาวนะคะ จาก 5 ดาว ในส่วนที่เป็นของ item as described หรือผู้ซื้อให้ neutral หรือว่า negative feedback แก่ผู้ขายนะคะ ซึ่งผู้ขายเนี่ยควรมีอัตรานะคะสินค้าที่ไม่เป็นที่พึงพอใจเนี่ย ไม่ควรมีนะคะสูงเกินกว่า 2%นะคะเมื่อเทียบกับผู้ขายท่านอื่นๆนะคะ ส่วน อีกอันต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของ unsatisfactory delivery rate นะคะหรืออัตราการจัดส่งที่ไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ซื้อนะคะ โดยตรงนี้เนี่ยคำนวณจากปริมาณธุรกรรมนะคะที่จัดส่งจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศจีนนะคะ และพบว่ามีปัญหาเรื่องของการจัดส่งนะคะ โดย ตามคำจำกัดความเนี่ยมีดังนี้ก็คือผู้ซื้อเปิดเคสว่าไม่ได้รับสินค้าหรือว่าเคส item not received นะคะหรือ INR หรือว่าผู้ซื้อยกระดับเคสไม่ได้รับสินค้าคือ escalated case item not received นะคะ หรือผู้ซื้อให้ detail seller rating นะคะ DSR เพียง 1 ดาวในส่วนของระยะเวลาการจัดส่งหรือว่า shipping time โดยผู้ขายเองเนี่ยไม่ควรมีอัตราการจัดส่งนะคะที่ไม่เป็นที่พึงพอใจเนี่ยเกินกว่า 4%นะคะเมื่อเทียบกับผู้ขายท่านอื่น เพราะว่าถ้าเกินกว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่สไลด์ก่อนหน้านี้ที่กล่าวมาก็คือว่าจะมีเรื่องของการบทลงโทษที่เป็นของการลด selling limit หรือว่าอาจจะทำให้ท่านถูกจำกัดการขายนะคะ โอเค วิธีตรวจสอบ Southeast Asia Service Metric นะคะ ก็อย่างแรกนะอย่างที่เคยบอกไปว่าการสมัครเนี่ยก็คือให้พิมพ์ dashboard นะคะ .ebay.com.sg นะคะ และสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเนี่ยก็จะมีเรื่องของว่าจะระบบจะขอให้ท่านยอมรับนะข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะคะ โอเค เมื่อท่านสมัคร CBT Dashboard เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะเห็นนะคะ หน้าตาของ unsatisfactory item rate ก็คืออัตราสินค้าที่ไม่เป็นที่พึงพอใจนะคะ หรือว่าสินค้าไม่ตรงตามคำบรรยายนั่นเองนะคะ ตรงนี้ โอเค และ 2 ก็คือ unsatisfactory delivery rate ก็คือเรื่องของอัตราการจัดส่งนะคะ ที่ไม่เป็นที่พึงพอใจ หรือมีปัญหาเรื่องของขนส่งไม่ถึงหรือถึงช้านะคะ ก็มีอยู่โดดเด่นเลยนะคะ อันที่ 1 อันที่ 2 ตรงนี้นะคะ ดูประหลอดทางด้านขวา สีเขียวเนี่ย ถ้าท่านอยู่ตรงนี้หมายถึงว่าท่าน comply ละ ท่านผ่านเกณฑ์นะคะ แต่ว่าเมื่อใดที่ท่านตกอยู่ในสีแดง compliant ตรงนี้นะคะ แสดงว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้มาดูรายงานว่าสินค้าตัวไหนนะคะที่ประสบปัญหาเรื่องของอัตราสินค้าหรืออัตราการจัดส่งที่ไม่เป็นที่พึงพอใจนะคะ ท่านก็สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้มาดูได้ หรือท่านจะกด country breakdown ตรงนี้มาดูเพื่อดูว่าประเทศไหนที่มักจะประสบปัญหาเรื่องของสินค้าที่ไม่เป็นที่พึงพอใจ หรือว่าการจัดส่งที่ไม่เป็นที่พึงพอใจนะคะ โอเค เมื่อกี้เราพูดเนอะว่าเป็น country breakdown นะคะ มาดูว่าแต่ละประเทศนะคะ ประเทศไหนที่มักจะมีเรื่องของสินค้าไม่ตรงตามบรรยาย หรือว่าเป็นประเทศที่ปัญหาเรื่องของขนส่งไม่ถึงหรือว่าถึงช้านะคะ ตรง eBay ตรงนี้ก็มีบอกท่านไว้นะคะ อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องแรกเนี่ย เรื่องของสินค้าไม่ตรงตามที่บรรยายเนี่ย อย่างแรกท่านจะต้องสำรวจตัวเองก่อนว่าสินค้าที่ท่านลงเนี่ย overclaim ไหม หรือว่าภาพกับตัว description เนี่ยตรงกันไหม ภาพตรงปกหรือเปล่า หรือว่าภาพไม่ตรงนะคะ หรืออย่างที่สอง เรื่องของปัญหาเรื่องขนส่งไม่ถึงหรือถึงช้า เราอาจจะต้องดูประเทศปลายทางด้วยนะคะ ถ้าประเทศปลายทางเนี้ยที่เราสังเกตได้ว่ามักจะมีปัญหาเรื่องของการขนส่งนะคะส่งไม่ถึงเนี่ย แนะนำว่าถ้าไม่ได้เป็นประเทศหลักของเราเนี่ย อาจจะบล็อกไปก็จะช่วยให้เรารอดพ้นต่ออัตราที่ก่อให้เกิดเป็นสินค้าหรือว่าการจัดส่งที่ไม่น่าพึงพอใจได้นะคะ แล้วก็ดิฉันขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีนัดกันนะคะ ทุกวันพุธหลังบ่าย 2 โมงคือต้องเข้ามาตรวจ C Service Metric ตรงนี้นะคะ ทุกๆวันพุธนะคะ หลังบ่าย 2 เพื่อสุขสวัสดิ์ของท่านเองนะคะ Question นะคะ หากท่านตรวจว่าสมมติว่าท่านเปิด CBT Service Matrix ขึ้นมาเนี่ย แล้วเจอว่าท่านตกอยู่ในประหลอดสีแดง หรือว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะ นั้นสิ่งแรกที่ทำเนี่ยอาจจะต้องมาคำนวณนะคะว่าเราจะต้องเพิ่มกี่ออเดอร์เพื่อให้เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นที่มันสูงขึ้นเนี่ยลดลงนะคะ และต้องเพิ่มเท่าใดนะคะ เรามีสูตรคำนวณมาให้ท่านได้ดูกันนะคะ โอเค อันแรกมาดูการคำนวณออเดอร์สำหรับ unsatisfactory item rate ก่อนนะคะ โอเค ตามตัวอย่างตรงนี้นะคะ ผู้ขายท่านนี้เนี่ยมี อัตราที่เกินกว่าเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่ 0.64% นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่า unsatisfactory item rate เนี่ยระบบเนี่ยห้ามเกิน 2% นั่นหมายความว่าท่านนี้เกินมา 0.64 เพราะนั้นอัตราของ สินค้าที่ไม่เป็นที่พึงพอใจเนี่ย ที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ 2.64% ก็คือ 2% บวกกับ 0.64 นะคะ ตรงนี้ 2.64 เราจะนำมาคำนวณต่อในอีกสไลด์หนึ่งนะคะ โอเค เราจะต้องนอกจากที่เราจะต้องหา อัตราของการบกพร่องที่แท้จริงของเราเนี่ย เมื่อสักครู่คือ 2.64 เราจะต้องมาดูว่า หาจำนวน transaction นะคะทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นในรอบการประเมินปัจจุบันนะคะ ว่า เขาดู transaction ที่เป็น sale date ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะคะ วิธีการดาวน์โหลด transaction เนี่ยก็ไปที่ page and ship นะคะ แล้วก็ด้านขวา กลางๆเนี่ยก็คือเป็นการดาวน์โหลด report นะคะ เมื่อดาวน์โหลด report มาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ ก็จะมีหน้า เป็นออเดอร์มากมายนะคะ เป็น 90 วันย้อนหลังเนาะ แต่เราไม่ดูทั้งหมด 90 วันนะคะ เราดูเฉพาะรอบการประเมินที่ C Service Metric เนี่ยประเมินเรา และเราอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าเกณฑ์เนาะ ก็ อย่างตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยรอบการประเมินเนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่ 15 September จนถึง 9 November เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก Sale Date นะคะให้ครอบคลุมกับระยะเวลาที่เขาประเมินนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราเลือกไว้แล้วนะคะ จากระยะเวลาตรงนั้นเนี่ย จะมีทั้งหมด 116 transaction นะคะ ขอให้ท่านจดเลขเอาไว้ในใจก่อนนะคะ 116 ต่อมาเราเอามาเข้าสูตรนะคะ ว่า อย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าที่ 2.64% เนี่ยที่เรา เป็นอัตราของสินค้าที่ไม่น่าพึงพอใจเนี่ยมันเกิดจากออเดอร์ที่มีปัญหากี่ transaction นะคะเราก็จะมาเข้าสูตรอันนี้ สูตรก็คือเปอร์เซ็นต์ของ unsatisfactory item rate ซึ่งอันนี้คืออัตราที่แท้จริงนะคะเท่ากับออเดอร์ที่มีปัญหา unsatisfactory item rate ซึ่งตรงนี้คือเป็นสิ่งที่เรากำลังหาอยู่นะคะหารด้วยออเดอร์ทั้งหมด ซึ่งเมื่อกี้เราได้ไปหา transaction เรียบร้อยแล้วนะคะจากหน้า Excel เมื่อกี้มาเข้าสูตรนะคะ 2.64% เท่ากับออเดอร์ที่มีปัญหาหารด้วย order ทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นว่า order ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 116 นะคะ แล้วก็ในส่วนของ เปอร์เซ็นต์ของ unsatisfactory item rate ทั้งหมดเนี่ยของเราอยู่ที่ 2.64% นะคะ เราก็นำมาแก้สมการ ก็จะพบว่าจำนวน order ที่มีปัญหาที่เป็นของ unsatisfactory item rate ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 3.06 order ด้วยกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นคำตอบนะคะ อันนี้เป็นแค่คำนวณ order ที่มีปัญหา เราจะต้องนำเอา order ที่มีปัญหาเนี่ยมาคำนวณอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าเราจะต้องเพิ่ม transaction อีกเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ที่เราไม่ผ่านเกณฑ์จึงจะลดลงนะคะ โอเค นำเอาสิ่งที่เราทำเมื่อข้อที่แล้วเอามาแก้สมการต่อในข้อนี้นะคะ สูตรก็ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ unsatisfactory item rate แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นอัตราทั้งหมดที่เราติด defect นะคะ แต่ว่าจะเป็นอัตราที่เขาตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าไม่ให้เกินนะคะ อันนี้ของ unsatisfactory item rate เนี่ยอยู่ที่ 2%นะคะ เท่ากับหาร order ที่มีปัญหาที่เป็น order ที่มีปัญหาของ unsatisfactory item rate นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราหาแล้วอยู่ที่ 3.06 transaction นะคะ เราก็หารด้วย order ทั้งหมดในรอบการประเมิน ซึ่งเราก็เจอแล้วก็คือ 116 transaction บวกกับ order ที่ต้องเพิ่ม ซึ่ง order ที่ต้องเพิ่มเนี่ยก็คือสิ่งที่เรากำลังหา นะคะ โอเค ทุกอย่างเข้าสูตรนะคะ 2%เท่ากับ 3.06 หารด้วย 116 บวกกับออเดอร์ที่ต้องเพิ่มนะคะ เมื่อคำนวณเสร็จแล้ว 1 2 3 ปุ๊บ จะพบว่าเราเนี่ยจะต้อง มีจำนวนออเดอร์ที่ต้องเพิ่มให้รอดพ้นการประเมินเพื่อให้ เปอร์เซ็นต์เนี่ย ต่ำกว่า 2 หรือเท่ากับ 2 นะคะ ไม่ควรเกินกว่า 2 อยู่ที่ 37 ออเดอร์นะคะ หรือกันเหนียวเลยผู้ขายอาจคิดเพิ่มเป็น 40 ออเดอร์ก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ส่วนด้านล่างเนี่ย เรามีการ recheck นะคะว่าที่เราคิดเมื่อกี้ถูกต้องไหมนะคะ เราก็คิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อัตราตรงนี้อยู่ที่ 2% ถ้าเกินไปกว่านี้ถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ว่าต่ำกว่านี้หรือว่าเท่ากับ 2% คือผ่านเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เท่ากับ 2 หรือต่ำกว่า 2 ให้ได้ห้ามเกินนะคะ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงการคำนวณที่เป็น unsatisfactory item rate นะคะ เรื่องของสินค้าไปแล้ว แต่อันนี้เรามาดูการคำนวณจำนวนออเดอร์สำหรับ unsatisfactory delivery rate ก็คือเรื่องของอัตราการจัดส่งนะคะ ที่ไม่เป็นที่พึงพอใจนะคะ โอเค มาไล่เรียงดู อันนี้นะคะผู้ขายท่านนี้เนี่ยมีเกินกว่าเกณฑ์นะคะ อยู่ที่ 2.2% นะคะ แต่ว่า unsatisfactory delivery rate เนี่ยเขาตั้งว่าระบบเนี่ยห้ามเกินอยู่ที่ 4%เพราะฉะนั้นผู้ขายท่านนี้เนี่ยมี unsatisfactory delivery rate ที่แท้จริงเนี่ยก็คืออยู่ที่ 6.2%นะคะคือ 4%บวกกับ 2.2 อยู่ที่ 6.2 ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาสิ่งนี้มาคำนวณเพื่อหาจำนวนของ transaction นะคะที่ไม่ผ่านการประเมินการจัดส่งตรงนี้ โอเค เหมือนเดิมเลยค่ะ เราเข้ามาดาวน์โหลด report เพื่อจะหา transaction นะคะเราก็มาดูว่ารอบการประเมินเนี่ยที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ของเคสนี้เนี่ยคือเริ่มต้นตั้งแต่ 27 October จนถึง 18 Jan นะคะท่านสังเกตว่าตรงนี้รอบการประเมินอยู่ที่ 12 สัปดาห์นะคะ โอเค เราก็ให้เลือกเซลล์คอลัมน์เนี่ยตามของช่วงการประเมินนั้นๆนะคะ ซึ่งพอเรานับได้แล้วเนี่ยอยู่ที่ 116 transaction นะคะ ก็ขอให้จดเลขไว้ก่อนนะคะ โอเค มาเข้าสูตรเพื่อหาออเดอร์ที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดส่งกัน เข้าสูตรเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์นะคะ unsatisfactory delivery rate นะคะ เท่ากับออเดอร์ที่มีปัญหาเรื่องของการจัดส่งนะคะ หารด้วยออเดอร์ทั้งหมดนะคะ งั้นจากสมการก็จะได้เป็น 6.2 นะคะ 6.2 ก็คือตัวเปอร์เซ็นต์ที่เรามีนะคะ อยู่ที่ 6.2 นะคะ แล้วก็เท่ากับออเดอร์ที่มีปัญหานะคะ อันนี้เราไม่ทราบให้เป็น x นะคะ หารด้วยออเดอร์ทั้งหมด เมื่อสักครู่เราดูก็คือที่ 116 นะคะ พอแก้สมการ 1 2 3 ปุ๊บ จะพบว่าเรามีจำนวนออเดอร์ที่มีปัญหาอยู่ที่ 7.19 ออเดอร์ด้วยกัน ตรงนี้บอกเลยว่ายังไม่จบนะคะ เป็นแค่ครึ่งทาง เราต้องนำจำนวนออเดอร์ที่มีปัญหาอันนี้มาคำนวณต่อว่าเราจะต้องเพิ่ม transaction อีกเท่าไหร่ ที่เปอร์เซ็นต์ของอัตราการจัดส่งที่มีปัญหาเนี่ยถึงจะลดลงนะคะ โอเค เรามาเข้าสู่ที่ 2 ต่อนะคะ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ unsatisfactory delivery rate นะคะ เท่ากับ order ที่มีปัญหา unsatisfactory delivery rate นะคะ หารด้วย order ทั้งหมดในรอบประเมินนะคะ บวกกับ order ที่ต้องเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมาได้สมการก็คือเป็น 4% ก็คือจำนวนที่อัตราที่ทางระบบไม่ให้เกินนะคะ อยู่ที่ 4% สำหรับ เรื่องของการจัดส่งนะคะ เท่ากับ 7.19 ก็คือสิ่งที่เราได้หาไปเมื่อสูตรที่แล้วนะคะ 7.19 หารด้วย 116 ก็คือ transaction ในรอบการประเมิน บวกด้วย order ที่ต้องเพิ่มนะคะ อันนี้เราไม่รู้เราให้เป็น x ไปนะคะ แก้สมการ 1 2 3 นะคะ เราก็จะ รู้ว่าเราจะต้องเพิ่ม transaction อยู่ที่ 63 order นะคะ หรือผู้ขายอาจจะคิดเพิ่มเป็น 70 order นะคะ เพื่อความปลอดภัยนั้นเนี่ยเราอาจจะลอง recheck ว่าที่เราคิดมาถูกต้องหรือเปล่า ก็ลองใส่ตัวเลขเข้าไปแทนดูก็อยู่ที่ 4% นะคะ ระบบห้ามเกิน 4% นะคะ เท่ากับหรือน้อยกว่า 4 ถือว่าผ่านเกณฑ์ ถ้าเกินกว่า 4 ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกก็คือว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า transaction ที่จะต้องเพิ่มในแต่ละครั้งเนี่ย หากว่าท่านถูกประเมินไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ อาจจะมียอดที่ จะมี transaction ที่จะต้องเพิ่มเนี่ยอาจจะค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่าน เข้ามาตรวจสอบนะคะ Southeast Asia Service Matrix ทุกๆอาทิตย์เนี่ยทำให้ท่านรู้ว่าท่านเองเนี่ย ในประหลอดยาวๆนั้นเนี่ยท่านอยู่ในจุดไหนแล้วนะคะ ถ้าท่านเริ่มใกล้สีแดง ท่านควรจะรีบแก้ไขมันนะคะก่อนที่จะสายเกินไป เพราะว่าถ้ามันเลยมาที่สีแดงแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นว่าการคำนวณ transaction แต่ละอันเนี่ย transaction ที่ต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะนะคะ การแก้ไขนะคะ การ proactive นะคะไว้ก่อนเนี่ยย่อมดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันพุธบ่าย 2นะคะ เรามีนัดกับ dashboard.ebay.com.sg นะคะ
กลับเข้ามาในส่วนของการบ้านและกิจกรรมโบนัส1นะคะ ก็วันนี้นะคะเล่าถึงการบ้านที่ไม่ยากนะคะ แต่ขอให้ทุกคนนะตั้งใจฟังนะคะ การบ้านของรอบที่ 1 ค่ะ จะเน้นไปที่เรื่องของ CBT Dashboard หรือว่าตามนโยบายที่เราเรียกกันคือ Southeast Asia Service Metrics นะคะ ซึ่งมันก็จะมี 2 เรื่องใช่ไหมคะ Unsatisfactory Item Rate กับ Unsatisfactory Delivery Rate Item rate ก็คือเรื่องของเคส SNAD หรือสินค้าไม่ตรงตามบรรยาย ชื่อเต็มก็คือ Item not as described เราเลยย่อมันว่า SNAD SNAD นะคะ ส่วน unsatisfactory delivery rate อันที่ 2 นั้นก็คือเคสประเภท INR หรือ Item not received INR นะคะ บางทีเราก็จะพูดตัวย่อๆกันนะคะ แต่ว่าผ่านไปสักพัก ฟังไปสักพักก็จะเริ่มคุ้นเคย การบ้านค่ะก็คือส่ง screenshot นะคะ ที่เป็นผลการประเมิน Southeast Asia Service Metrics ของท่าน การบ้านแรกคือส่ง screenshot ของท่านต้องส่งมา 2 ภาพ ก็คือส่งภาพ Item Rate และส่งภาพ Delivery Rate นะคะ ทั้ง 2 ภาพนี้จำได้เนาะว่าเข้าไป screenshot มาจากเว็บที่ชื่อว่า dashboard.ebay.com.sg นะคะ แล้วก็ส่งมา 2 ภาพนะ ข้อ 2 ค่ะ การบ้านข้อที่ 2 คือ หาจำนวนออเดอร์ที่ต้องเพิ่มเพื่อให้ผ่านการประเมิน unsatisfactory item rate นะคะ โดยเรามีข้อมูลให้ อันนี้ว่าง่ายๆคือเป็นโจทย์คณิตศาสตร์เลยล่ะ ข้อมูลที่เราให้ก็คือว่าผลการประเมินนะ ดูตามหน้าจอนี้ก็คือว่าเป็นรอบวันที่ 12 มกราคมถึง 7 มีนา จะพบว่าตัวอย่างในจอก็คือจะพบว่าเขาอยู่ในโซนสีแดงก็คือไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ ซึ่ง rate ที่เขาไม่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ผ่านมามากถึง 8.12 นะคะ จริงๆแล้วตะกี้ที่คุณอัญชิสานะคะ Account Manager ของเราเล่าเรื่องเอาไว้เนี่ย ก็จะมีสูตรคำนวณให้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในองค์ประกอบของโจทย์ที่เราเอามาใช้คำนวณ 2.2 คือโจทย์ในโจทย์นี้ผู้ขายคนนี้นะคะ มีจำนวนออเดอร์ของรอบการประเมิน 12 มกราคมถึง 7 มีนาเนี่ยคือ 120 ออเดอร์ คำถามคือถามว่าเขาไม่ผ่านการประเมินสูงถึง 8.12% เนี่ย เขาจะต้องเพิ่มออเดอร์กี่ออเดอร์เพื่อให้ผ่าน unsatisfactory item rate อย่างปลอดภัยนะ มันจะมีสูตรคำนวณ เอาไปเข้าสูตรคำนวณนะคะ แล้วก็ตอบเข้าไปในระบบการบ้านนะคะ การบ้านข้อที่ 3 นะคะ ก็คือให้หาจำนวนออเดอร์ที่ต้องเพิ่ม เพื่อให้ผ่านการประเมินเรื่อง unsatisfactory delivery rate Delivery rate ค่ะ เราก็มีโจทย์ให้ดูเนาะ 3.1 ที่เห็นบนหน้าจอก็คือมีโซนสีเขียวสีแดงใช่ไหมโซนสีเขียวของ delivery rate เนี่ยคืออยู่ที่ไม่เกิน 4%นะคะว่าง่ายๆคือเราจะมีเคสที่มีปัญหาสินค้าไปไม่ถึงผู้รับเนี่ยได้ไม่เกิน 4%ทีนี้พอเกิน 4%ปั๊บมันก็จะข้ามโซนไปสีแดง ก็คือว่าเกินมา 2.5 เพราะฉะนั้นแสดงว่า4บวก 2.5 ได้เท่าไหร่ นี่ก็คือ rate ของเขาที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งผลการประเมินรอบวันที่ 15 ธันวาถึง 7 มีนาเนี่ยเป็นรอบ 12 สัปดาห์ เฉพาะ delivery rate จะประเมินที่ 12 สัปดาห์ ผลการประเมินนี้พบว่าบุคคลในโจทย์ ผู้ขายในโจทย์นี้ก็คือไม่ผ่านการประเมิน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรีบเข้ามาดูโจทย์ข้อ 3.2 ว่ามีออเดอร์อยู่เท่าไหร่ มีออเดอร์ในรอบ 12 สัปดาห์อยู่ที่ 120 ออเดอร์ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแล้วผู้ขายคนนี้จะต้องเพิ่มออเดอร์มากมาถึงเท่าไหร่ ถึงจะผ่านการประเมินอย่างปลอดภัยในเรื่องของ unsatisfactory delivery rate ในระบบทำการบ้านก็จะมี choice ให้เลือกนะคะ ไม่อยากให้เลือกมั่วนะ อยากให้ ลองคำนวณแล้วตอบออกมา เพราะว่าการคำนวณที่ถูกต้อง แล้วการเข้าใจสิ่งนี้อย่างถูกต้องจะทำให้บัญชีสุขภาพดี และบัญชีที่สุขภาพดีก็จะได้รับสิทธิ์มากกว่านะคะ ในการเติบโตขั้นต่อๆไป รางวัลสำหรับผู้ที่ส่งการบ้านบูตแคมป์ครบทั้ง 2 ครั้ง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกครบ 2 ครั้ง ก็ได้กระเป๋านะคะ ถุง eBay Shopping Bag นะสีเหลืองสดใส และที่สำคัญอย่าลืมทำการบ้านรอบที่ 1 แล้ว อย่าลืมทำโบนัส 1 ด้วยนะคะ ก็คือกิจกรรมโบนัสที่เป็นรางวัลของสายแพ็ค 100 คนแรกที่มียอดขายรวมสูงสุดทุกบัญชี อันนี้คือตอนอยู่ในระบบการบ้านนะคะ ในลิงก์ที่ทำการบ้านนะคะ ก็คือตอบการบ้านข้อ 1 2 3 มาเรียบร้อย ข้อ 4 ก็จะถามว่าท่านมีบัญชี eBay ID นะคะ ทั้งหมดที่อยากจะรวมเข้ารวมยอดขายเป็นของท่านเนี่ยนะคะ กี่บัญชีนะคะ แล้วก็เราจะมีช่องให้ 10 ช่องใส่ชื่อ eBay ID ได้ถึง 10 อันเต็มที่เลยนะคะ วิธีสมัครเข้าร่วมกิจกรรมตามหน้าจอนะคะ อย่าลืมว่าต้องกรอกชื่อที่อยู่ภาษาไทยให้เราด้วย เราจะได้ส่งของรางวัลไปให้คุณได้ แล้วก็การประกาศผลรางวัลโบนัส 1 คือวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ รายละเอียดอยู่ตามหน้าจอและเรามีรายละเอียดอยู่ที่หน้าส่งการบ้านของท่านค่ะ เพราะฉะนั้นทำการบ้านที่ Facebook eBay Thailand นะคะ เราจะพินโพสต์เอาไว้เป็นโพสต์หน้าเลยนะ โพสต์แรกเลย แล้วก็เปิดรับการบ้าน วันที่ 4 เมษายนนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ